เวลาเปิดหลอดไฟเยอะๆ
แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะคะพี่พีทของโตชิบ้าแต่อาจจะไม่ได้อามีโชว์ด้วย
อันนี้เป็นหลอดหลอดจิ๋วนะครับ ของโตชิบ้าเนี่ยเขาทำหลอดสี warm white อันนี้คือสีเหลืองเลย
เฮ้ย
อันนี้คือสีเหลืองแต่ว่าเป็นหลอดแค่สี่วัตต์สี่วัตต์
แล้วเราทำไง
ราคาเจ็ดสิบแปดบาท
เราใส่เต้าเต้าเดิมอย่างนี้ได้
เต้าปกติใช่เพราะตัวมันเท่ากัน
เต้าเดียวกันได้เหรอคะอ้าว
ถ้าเป็นหลอดเล็กไง
มันเอาไว้ใส่แบบหัวเตียงใส่ใส่ที่โคมไฟก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับหลอดพวกเนี้ย
อ่า
หนู
ก็
ใส่กระจกอันนั้นเนี่ย
จริง
เออใส่กระจกจิ๋ว
อ่าใส่ใส่กระจกผู้หญิง อันนี้เป็นแสงสีเหลืองนะ อันนี้เป็นแสงสีเหลือง ปกติแต่งหน้าใช้แสงสีขาวหรือแสงสีเหลือง
ขาวเหลืองก็หน้าออกมาประหลาดเลย
ใส่ใส่ก็ได้ แล้ว
เอาไว้ในห้องนอนมากกว่า
แล้วแต่งเผื่อไว้ก่อนนะถ้าแสงเหลืองอ่ะ
เหลืองออกมาหน้าเป็นสีเขียวเลย
ห้อง ห้องนอนควรเป็นแสงสีเหลือง เขาบอกว่าจะทำให้เราง่วง
อ่า
จะผ่อนคลาย
อันนี้หลอดละเท่าไหร่คะพี่พีท
จะดูไม่เครียด
ถ้าเป็นหลอดโตชิบ้านี่ราคา เจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้น แต่
วิหลอนน่ารักอ่ะ
หลอดหลอดจิ๋วเนาะสี่วัตต์สี่วัตต์ไม่ได้สว่างมาก เอาไปใช้เฉพาะอย่างนะครับ หลอดแบบนี้
ใช้บาทไปเลย
แนะนำนะแนะนำว่าถ้าห้องขนาดกลางๆเนาะสามสิบ ตารางเมตรใช้หลอด เก้า วัตต์โอเคมาก
กดแล้วก็เดี๋ยวใส่
แล้วก็ถ้าใครยังเป็นหลอดตะเกียบอยู่ลองเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี จะรู้ว่ามันประหยัดไฟมากกว่า แล้วก็ช่วยเรา ให้เราเปิดแอร์อุณหภูมิสูงขึ้นด้วย เพราะว่ามันไม่ร้อนครับ
มันแอร์มันนี่ไฟมันไม่นี่แล้วไงไฟมันไม่ร้อนตอนนี้มันต้องหนาว
เพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะมีทั้งสี่วัตต์ราคาเจ็ดสิบแปดบาทเก้าวัตต์ราคาแปดสิบสามบาทแล้วก็สิบวัตต์ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
วันนี้คุ้มมากจริงๆนะคะ ราคาของหลอดไฟนะ
จะบอกว่าหลอดไฟอ่ะได้ใช้ทุกบ้านนะ ซื้อสต็อกไว้นะครับ ทุกบ้านต้องมีหลอดไฟ spare ไว้นะ ไม่งั้น
เก่งช่างไฟบริหารโรงพยาบาลได้เล็กน้อย ถูกต้องค่ะ สายช่างนะเราอะ
แล้วแล้วเอาหลอดไฟเขาไปใส่ข้างบนแล้ว ก็หลอดไฟนะ ซื้อไปสต็อกได้ ไอตัวยี่ห้อ อีฟ เนี่ย ราคาดีมากจริงๆ แปดสิบสาม บาทอะหลอด แอล อี ดี อะครับ อ๋อ นี่ไงเขา confirm ว่าหลอดเขาเนี่ยเปิดได้ สามหมื่น ชั่วโมง
อ่า
สามหมื่น ชั่วโมง เยอะนะ
ลืมไปเลยอ่ะว่าเคยเปลี่ยนหลอดไฟ
หลอด แอล อี ดี ทนจริงครับ
พี่พีทคะถ้าวันนี้ไฟเรายังไม่พอนะคะ เรามีแบบใหญ่จัดเต็มให้ข้างหลัง
มันเอาไว้ทำอะไรครับ
โซลาร์เซลล์นะคะ มากันแผงใหญ่มากวันนี้
แล้วแล้วมันใช้ไงครับ
ทุกคน
แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
ตัวนี้นะคะ
วันนี้ราคา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทได้ไปทั้งแผงใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่พีท
ลดไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ไม่จะบอกว่าแผงแผง
ไปต่อที่ไหนอะหลังคาบ้านเหรอ
นี่น่าจะต้องมีช่างไปติดตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือหมายถึงว่าปกติแล้วลูกค้าเขาซื้อไปแล้วเขาก็จะมีช่างอยู่ในมือไปติดตั้งเองช่างที่ติดตั้งอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ก็คือ
แต่ได้แบบแผ่นใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะพี่พีท
ก็แผงโซลาร์เซลล์อย่างนี้ส่วนใหญ่เอาไปติดหลังคา เอาไปติดบนหลังคา ก็ ถ้าใครจะซื้อนะ สองพัน กว่าบาทแผ่นใหญ่มาก
ตะกร้าสี่สี่รวม
พี่พีทพวกแบบโรงโรงที่เขาเลี้ยงสัตว์แปลงเกษตรอาคารสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ใช้ไฟ
เยอะ
เอาไปติดตั้งได้
เครื่องทำน้ำอุ่นรวมติดตั้งไหมคะ
อะไรนะคะ
เครื่องทำน้ำอุ่นตะกร้าสี่สิบสี่รวมติดตั้งไหมคะ
รวมค่ะรวม
รวมติดตั้งค่ะแม่กดซื้อได้เลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย เก้าสิบบาทนะคะ
แต่จะเป็นแบบอะไรนะ
ติดตั้งแบบจำนะคะพี่
แบบปั๊ม
ติดตามแบบจำนะคะแบบจำแบบจำมันต่างกับสายดินอย่างนี้เหรอคะหรือยังไงอะ
หมายถึงว่าไปถึงแล้วก็คือไปจำสายไฟให้ลูกค้าที่บ้านลูกค้าจะต้องมีการเดินไฟมารอแล้ว
เดินไฟมาแล้วแล้ว
พี่เดินไฟให้ช่างเดินการเดินไฟมาคือเวลาสมมติว่าเราทำห้องน้ำอ่ะเขาจะต้องมีการเดินไฟรอไว้อยู่แล้วแหละรอไว้ให้เรามาติดเครื่องทำน้ำอุ่นต่อพี่ให้ช่างเดินไฟมาใช่ไหมคะแล้วพี่สามารถซื้อไปแล้วทางช่างของทางโฮมโปรเนี่ยเขาจะไปทำการจำเครื่องเข้ากับไฟที่บ้านพี่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะเพราะฉะนั้นตะกร้าสี่สิบสี่พี่สามารถกดได้เลยและพี่มีช่างรอจำไฟเข้ามาแล้วนะ
ตะกร้าห้าสิบเอ็ดไม่มีของให้ดูนะครับตัวอย่างแต่ว่า
ไม่มีของโชว์
มันเป็นตู้เย็นแบบที่อยู่ในโรงแรมอ่ะที่อันเตี้ยๆครับที่อันเตี้ยๆใช่
อ๋อเวลาไปพักโรงแรมเล็กๆอ๋อ
มันจะเป็นไซส์นั้นนะ สองพันหกร้อยสามสิบสอง บาทนะถ้าใครสนใจที่ถามเห็นพิมพ์หลายรอบว่าตะกร้าห้าสิบเอ็ดตะกร้าห้าสิบเอ็ด
อืมแต่วันไม่ไม่มีของมาโชว์นะคะ
ไม่ไม่มีของตัวอย่างนะครับ
หนึ่งจุดสี่คิวนะคะขนาดเล็กนะคะ
หนึ่งหนึ่งจุดสี่คิว
เขาบอกว่าไดพี่หยง
โอเคโอเคมา
Yes
ไปไปกันต่อ
เรามา
อุ้ยไมโครเวฟไหมไมโครเวฟ
ไมโครเวฟวันนี้ราคาดี
เราอยากขายอันนี้มาก
อุ้ยวันนี้ราคาดีด้วย
ฮะ
ไมโครเวฟค่ะวันนี้ราคาดีมาก
เท่าไหร่ครับ
โฮไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
ไม่ก่อนไปไมโครเวฟอันนี้ก่อนได้ไหมเจ้าของวางไหม
ได้ได้ได้
อ่าโอเค
อะไรอะ
บุ๋มจ้องมานานละ
คือน้องแก้มไม่ได้แค่จ้องค่ะแต่น้องแก้มทำการเลงน้องมานานแล้วไม่เอาอันนี้ไม่เอา
พี่ผมเตรียมเอฟ
ทำการเลงน้องมานานแล้วนั่นก็คือโต๊ะเอาไว้เราไปกินกันที่บ้านค่ะพี่ผีจ๋า อันนี้จะบอกแต่น้องแก้มทำการเลงน้องมานานแล้วไม่เอาอันนี้ไม่เอา ทำการเลงน้องมานานแล้วนั่นก็คือโต๊ะเอาไว้เราไปกินกันที่บ้านค่ะพี่ผีจ๋าอันนี้จะบอกว่าน้ำหนักเบา
เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียม
ใช่ น้ำหนักเบานะคะ
เหมาะกับบ้านบุ๋มเลยค่ะ
แต่ ดูแลได้ง่ายเก็บพกพาได้ง่ายเมื่อเราห่อมาเสร็จแล้วมันจะเป็นแค่ท่อนกลมๆอันเนี้ยมันจะเหลือแค่ท่อนกลมๆเป็นสะพายกระเป๋าสะพายสามารถเก็บไว้ในรถได้เลยด้วยซ้ำ
อืม
ในความยาวเท่านี้นะแม่เข้าใจไหมต้องเข้าใจก่อนใช่สาธิตไหม
เป็น
เออ
ได้
กลมๆ
เอา
สาธิต
แต่เดี๋ยวอ่ะงั้นเริ่มสาธิตก่อน ทำไงคะ
เอาออกจากบล็อกใช่ใช่ค่ะพี่
แกะนี้ออกก่อน
เผื่อว่าเราใส่ไปในรถบ้านไงบุ๋ม
แล้วก็ม้วนได้เลยใช่ไหม
ใช่อ่ะ แกะนี้เสร็จ
ไอ้นี่ก็เอาออกก่อน
นี่มันออกอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็
เลิศนะ
พี่พีคะหนูเพิ่งทำเล็บมา
พี่คะเราต้องซื้อแล้วพกใส่ไปในรถบ้านของเราละค่ะ ของพวกเรา
เอาไว้ไปตั้ง
อ๋อใช้ดึง
ใช่เลิศนะ
พี่พีคะหนูเพิ่งทำเล็บมา
พี่คะเราต้องซื้อแล้วพกใส่ไปในรถบ้านของเราละค่ะ ของพวกเรา
เอาไว้ไปตั้ง
อ๋อใช้ดึง
ใช่
ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ
เอาไว้ปิกนิกกัน
แล้วมันง่ายมากเห็นป่ะ
เฮ้ยมันม้วนอย่างนี้ได้เลย
เฮ้ยเลิศนะ
แล้วก็ ตัวฐานที่เข้าใจว่าน่าจะพับได้เลย
ใช่ นี่อ่ะเราก็รวมนี่พี่พี
อ่ะลองเก็บอ่ะ
เอ้ยแม่อะ
นะ
ไม่ใครสายปิกนิกอ่ะคือต้องมีอ่ะ
ไม่ตายดีจัง อ่ะ
นั่นแหละ
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
เนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะจัดไปแล้วนะ
ไอ้อย่างนี้พับได้ปะคะ
สายแคมปิ้งสายปาร์ตี้เหรอ
ได้ค่ะพี่มันเก็บได้
ได้ใส่แคมปิ้ง
ทำไงอ่ะ
เก็บยังไงอะ
พับได้นะครับพับได้เป็นชิ้นใส่กระเป๋านี้ได้
พับได้แล้วก็ใส่กระเป๋าเด็ก
แล้วแข็งแรงมากเนื่องจากว่ามันเป็นโลหะ
หรือว่าพับได้แค่นั้น
เฮ้ยมันพับได้
มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ
อ่านี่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  นี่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 แล้วเขาก็ถอดตรงกลางแล้วพี่พีถอดข้างล่างค่ะ
พี่พี่ต้องดัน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 ขึ้นอ่ะ ดันไปทางฝั่งเออใช่ใช่
แล้วเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็พับ
แล้วก็น่าจะพับตรงขาที่มุมอ่ะ
หนูตัดเลยนะ
น่าจะพับตรงมุมเข้าไป
นี่นี่มุมนี้พี่พีท
ตบเข้าไป ได้ไหม
ไม่น่าใช่
ตบตรงกลางได้ไหม
มันเหมือนมันเป็นรอยต่ออย่างเงี้ย
มันต้องหักขาใช่ไหม หักขาแล้วมันจะได้เป็นยาวๆโอ้
ไม่ไม่เอาลง เราลง
อ๋อ พับออก
ว้าว
พี่พีเก่งอ่ะ
เลิศเก่งอ่ะ
เอ้ยเก่งอ่ะ
เป็นช่างไหม
หนูก็เก่ง
ยังไงคะ
หลายรอบ
แล้วก็งัดขึ้นงัด
พี่เก่ง
หนูก็เก่ง
ขึ้น
งัดออกมา
เดี๋ยวกลับด้านก่อนกลับด้านก่อนนะ
พี่เก่งนี่หลายรอบแล้ว รอบนี้ก็เงินเดือนเดือนสุดท้ายแล้วก็ที่เหลือก็ไปอยู่กับคนอื่นเลย คนนั้นก็คือบิวบ้างพี่เก่งพี่พีทบ้างแม่บ้างไม่ได้ไปไหนไกลนะ
อุ้ยแต่ว่าลูกเก่งนะ ลูกเก่งเขาจริงใจนะลูกเก่งนะ
จ้าเห็นพอบิวมาก็วิ่งบิวบอลบิว พอแม่มาก็คุณแม่ของเก่งพอพ่อมา
ลูกเก่งเขาจริงใจนะลูกเก่งนะ
จ้าเห็นพอบิวมาก็วิ่งบิวบอลบิว พอแม่มาก็คุณแม่ของเก่งพอพ่อมาก็คุณพ่อของ
ลูกเก่งเขาจริงใจนะลูกเก่งนะ
จ้าเห็นพอบิวมาก็วิ่งบิวบอลบิว พอแม่มาก็คุณแม่ของเก่งพอพ่อมาก็คุณพ่อของเก่งจริงใจสุดๆ
ไม่ไม่ พี่พีต้องเอาเข้าไปข้างในก่อน
เอ้าก็เขาเป็นลูกแท้อะ
เอาเอาเข้าไปยังไงครับ
เอาเอาเอาขาข้างหนึ่งเข้าไปก่อน
ตรงกลางใช่ไหม
เอา
เอาข้างบนออกก่อน
ไม่ได้
เอาไม่ได้
ไม่ได้มันติด
ได้ไหม
ไม่ได้ทำไม่เป็นเลยนะ
หนูหาความลำบากให้ปะเนี่ย
โอ้มันต้องเอาอัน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 นอกเนี่ยใส่ก่อนแล้วก็เอาอันหลังทับ
เดี๋ยวเอาอันบนขึ้นก่อน
ไปตรงกลางปะ
ใช่
ค่ะพี่
นี่ไง ลงมา
เอาเป็นว่ามันพับได้อะแม่
มันพับได้มันพับได้
ทุกคน
ไปดูวิธีพับในใน
มันพับได้แล้วเก็บเข้าไปในนี้
เนี่ยแล้วก็ใส่กระเป๋า
จบและที่สำคัญคือเซตนี้ที่จะได้เก้าอี้ไปด้วยอะแม่ถือแม่
ไม่เก้าอี้ขาแยก
ไม่สองพันขายแยกค่ะ
ขาแยกใช่ไหม
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบได้โต๊ะ
อ้าวงั้นหนูต้องซื้อเก้าอี้เพิ่มดิ
ใช่ค่ะ
ใช่
พี่เก่งคะ
เดี๋ยวก่อนที่ร่างกายอยู่
เติมเก้าอี้ไปอีกกี่ตัวสี่ตัว
หรือว่าพี่บุ๋มจะเอาเก้าอี้แบบนั้น
สี่ตัวพอปะ
อ๋อรู้แล้ว
อ๋อ
อันนี้ไปไว้ข้างหลังอีกอันหนึ่ง
เออนั่นแหละ
แล้วอะไรก็ใช่
เพิ่มสามสิบสามบาท
อุ้ย
พีท
ครับ
โอ้ยง่ายมากเลยอ่ะ
อันนี้แล้วก็ไว้ตรงนี้
น่ารักเนอะเหมาะกับ
พีทว่าเพชรได้
ไม่ได้ครับ
ไปแคมปิ้งว่ะ
ไม่ได้
ใช่
ออกเที่ยวอ่ะ
ไม่เป็นอย่างนี้แหละ
เรามาออกเที่ยวกัน
ถูกแล้ว
ดีมากเลย
นี่ไก่ เดี๋ยวเพิ่มเก้าอี้
เก้าอี้ด้วย
เก้าอี้เท่าไหร่
สี่
ประมาณนี้
ปักหมุดเก้าอี้ให้แล้วนะครับ
ใช่บายบาย
เก้าอี้กดได้เลยนะคะ
เก้าอี้ราคาเก้าอี้ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อหนึ่งตัวนะคะ
อ่าสี่ร้อยเจ็ด
อุ๊ย
ถ้ายังมีคูปองอยู่ลดเหลือ
นี่นี่
สามร้อยเก้าสิบสอง ครับ
อุ้ยได้คูปองอีกนะคะ
ว้าว อย่าลืมกดคูปองกันด้วยนะคะ
นี่ เก้าอี้แข็งแรงด้วยนะใครจะเอานี้กดตะกร้าได้เลยนะคะใครมีแผนว่าจะไปที่ตรงปิกนิกต่างๆนะสามารถกดได้เลยเดี๋ยวให้แม่ไปประกอบโต๊ะนะคะอ่ะเราขายต่อ
อ่ะ เล็บยาวค่ะ
อ่ะขายต่อ
ไปไปกันต่อ
พี่เจน
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วเอามา อันนี้ โอ้ยโทษโอ้ยตายแล้วลูก เจ็บไหมคะ
เจ็บ ส้นสูงอ่ะอุ้ย
มาตะกร้าตะกร้าสามสิบสองก่อน เอ๊ะเรามาตะกร้าสามสองก่อนครับ
เจ็บเกลียดเนื้อ
มีคนถามตะกร้าสามสองมันคือกล่องเครื่องมือช่าง
โทษค่ะ
ของมาโทนะก็คือ จะบอกว่าเขาบอกมันขายดีมากจนมันขาด